ครับวันนี้เราจะมาเล่น Archer Hero ผมเลือก RTS นะครับ หน้าตาผู้กล้าหลังจากแจ่มแจ๋ว หลังจากเราฟาร์มเลเวลฟาร์มของ เต็มที่แล้ว เดี๋ยวไปลุยด่านโหดๆที่เคยผ่านมาก่อนนะครับ เสีย stamina 5เลือกความสามารถกันเลย เดดโนวา ไปกัน เสียงดวงเสียงดวง เลเวล1ตอกต่อยโดนที300หลบดีแล้วกัน เฮ้ย โอ้ มีแจกเชอรี่ด้วย แดงแป๊ดมาเลย นี่โหหยอดเชอรี่ไอ้หนอนด้วง นี่ อุปสรรคอย่างหนึ่งของการเล่นเกมนี้นะครับคือตาต้องมองพื้นฉากให้ดี เพราะว่าศัตรู เหรียญและของ มันรวมอยู่ในพื้นฉากพื้นเดียวเลยบางทีก็มองลำบาก เกมเล่นไม่ยากนะ Speed up Three way HP เยอะแล้วจะทำอะไรก็ได้ Attack ว่ากันไปยาวๆมา เลเวล3ผมจะเล่นแค่3ฉากนะแล้วตัดออก เพราะว่า ความจุความยาวของ พื้นที่เก็บมันจะเยอะเดี๋ยวเวลาอัพลงแล้วมันจะอัพลำบาก เล่นแก้เครียดนะครับไม่ได้เกมแบบ สายแบบต้องลุยจ๋าอะไรอย่างนี้ มีแจกซาลาเปาขนมจีบซาลาเปาไหมครับ แจกกันเยอะจังเฮ้ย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 ทอร์นาโดไม่เอา เอาอะไรดีชิ่งแล้วกัน ชิ่งแล้วหนึ่งชิ่งแล้วหนึ่ง อันนี้ เพิ่ม HP ก่อน อันนี้เจอ mini boss แน่นอน mini boss แจกเม็ดบัว ขาวโพลนเชียว แต่แอมเรา เดี๋ยว เห็นง่ายๆแบบนี้นะ <laughs> ก่อนจะง่ายอย่างนี้ ฟาร์มมาเยอะเหมือนกัน ฟาร์มมา2 วัน เสียงดวงเสียงดวง ได้วงแหวนอันนี้ไม่ดูนะครับนาน อันนี้ผมตัดก่อนนะ ตัด part หนึ่งก่อน